อ่ะดูแค่นี้ไปก่อนค่ะทุกคนก็อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับสกินใหม่ของชาลอตนะคะรอบนี้เนี่ยเป็นสกิน Hexsword อ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะเป็นดาบหกเหลี่ยมนะเท่าที่ Enjoy ไปแปลมานั่นเองและความพิเศษของสกินนี้นะคะเขามีเอฟเฟกต์สองสีนะคะสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินตรงนี้เลยนะเอาจริงๆนะ Enjoy ก็คิดว่ามันเป็นสกินที่สวยในระดับหนึ่งนะทุกคนราคาเต็มนะคะตอนนี้อยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบคูปองค่ะหากเรามีบัตรส่วนลดนะก็จะเหลืออยู่ที่หกร้อยเก้าสิบคูปองนั่นเองแล้วบัตรส่วนลดมันอยู่ตรงไหนนะคะนี่มาในหน้าร้านค้าเลยค่ะทุกคนหน้านี้นะคะก็จะมีบัตรส่วนลดขายอยู่นั่นเองนี่เลยราคาเนี่ยอยู่ที่สองร้อยสี่สิบเก้าคูปองนะเรามาลองคำนวณนิดนึงนะคะหากเราซื้อบัตรส่วนลดเนี่ยในราคาสองร้อยสี่สิบเก้าคูปองและเราก็ซื้อสกินของชาลอตในราคาหกร้อยเก้าสิบคูปองเนี่ยราคามันก็จะตกอยู่ที่เก้าร้อยสามสิบเก้าคูปองนั่นเองมันก็ดูขาดทุนอยู่ดีนะคะเพราะว่าราคาเต็มเนี่ยเขาขายอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบแต่ว่าคลิปนี้เนี่ย Enjoy พลาดไม่ได้นะทุกคนเราต้องมาอยู่ที่กล่องสุ่มตรงนี้เลยนะคะกล่องละห้าคูปองนั่นเองสกินของชาลอตนะทุกคนแปดร้อยเก้าสิบคูปองนะคะหนึ่งร้อยกล่องเนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยคูปองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรเปิดเกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดกล่องนะคะไม่งั้นก็คือขาดทุนนั่นเองแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะทุกคนก่อนที่เราจะลุ้นไปด้วยกันนะคะ Enjoy ขอแวะเติมคูปองก่อนนะคะที่ร้านนี้เลย
โกลเด้นเติมเกม เติมคูปอง ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมทั้งในเว็บและไลน์เติม ROV บนเว็บ เร็วสุดๆ ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้องโกลเด้นเติมเกมเท่านั้น
มาค่ะทุกคนมาลุ้นกันต่อนะคะหลังจากที่เราเติมคูปองกันไปเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยกล่องละห้าคูปองนะรอบนี้เนี่ย Enjoy จะสุ่มแบบสำหรับคนที่แบบงบน้อยจริงๆนะแล้วอยากแบบลุ้นกล่องสุ่มนะคะเราก็จะลุ้นทีละห้ากล่องนะทุกคนเดี๋ยวค่อยขยับขึ้นละกันนะคะห้ากล่องนะคะยี่สิบห้าคูปอง ไม่ได้นั่นเองรอบนี้เราเพิ่มมาสิบกล่องนะกดไป โอเคไม่ได้รอบที่สาม ห้ากล่องนะคะจัดมา รอบนี้ยี่สิบกล่องนะคะหนึ่งร้อยคูปองดูดิว่ายังจะออกหรือยัง โอ้โห อีกสิบกล่องนะก็จะเป็นห้าสิบกล่อง เปิดมา ไม่ออกว่ะทุกคนห้าสิบกล่องแล้วนะรอบนี้ขยับมาที่สามสิบกล่องนะจัดมา แปดสิบกล่องแล้ว โอ้ยรอบนี้ยี่สิบกล่องนะก็จะเป็นหนึ่งร้อยกล่องไปแล้วนั่นเอง โอ้ my god โหทุกคนมันออกยากว่ะและรอบนี้จัดไปห้าสิบกล่องดูดิว่ามันจะออกหรือเปล่านะคะมาลุ้นกัน โอ้โห มันไม่มาว่ะ ยี่สิบแปด กล่องสุดท้ายนี้นะคะ ราคาเท่ากับสกินของชาลอตไปแล้วนั่นเอง ขอให้ได้เถอะนะ รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายก็ไม่มาว่ะทุกคน คือสุ่มไม่ออกนะคะสำหรับสกินนี้ ในเมื่อเราสุ่มแล้วมันไม่ออกนะคะ ไม่อยากจะเสียคูปองไปเยอะกว่านี้ ซื้อเลย
天柱光月。炎は空を覆い、魂を求める。
โอ้ my god กดรับไปเลยค่ะ นี่กรอบโปรไฟล์ก็มี โมเดลตัวละครสกินเนี่ยมันคล้ายๆกับไอริหรือเปล่า นี่เลยค่ะทุกคนสกินของชาลอตนะคะ คือดูรวมๆแล้วเนี่ยมันสวยนะ เอาจริงๆ background ก็สวยนะคะ ชุดก็สวยนะ ขาวแดงมีหน้ากากอยู่ตรงไหล่ด้วยนะทุกคน สีแดงเนี่ย Enjoy ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นหน้ากากสุนัขหรือเปล่านะคะ ส่วนสีน้ำเงินเนี่ย เฮ้ยนี่มันหน้ากากคาบุกิปะเนี่ย อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบญี่ปุ่นเลยนะคะ และสกินตัวนี้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคือสกินระดับอะไรนะ เอส เอ็น เค ทุกคน Enjoy ก็ไม่แน่ใจมันคืออะไร ใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเอฟเฟกต์สกิลแล้วก็เอฟเฟกต์สกินกันบ้างดีกว่านี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับสกินของชาลอตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลายืนอยู่เฉยๆเนี่ยก็ขยับเหมือนกันนะ โอเคสำหรับสกิลแรกนะ
落葉も福神は二度と戻れない。
และเสียงพากย์
死と生は分かたれるもの。
ก็เปลี่ยนทุกคนเป็นเสียงแบบ
これ以上
ญี่ปุ่นเลย
とどまらない。
สกิลแรกนะทุกคน ประมาณนี้ เป็นสีม่วงเอ้ยวิ่งไวนะคะทุกคนเวลาใช้ไปแล้วเนี่ย ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับสกิลที่สอง เอฟเฟกต์ก็ประมาณนี้เป็นสีม่วงๆนะ และสุดท้ายสกิล ultimate ก็ประมาณนี้นะคะ ออกเป็นสีม่วงนะทุกคน คือมันกดอยู่กับที่นะ ไม่สามารถลากไปไหนได้นั่นเอง นี่ค่ะ ประมาณนี้เลย และสำหรับสกิลที่เขาบอกว่ามันเปลี่ยนสีได้นะ นี่เลยนะคะ สกิลตรงนี้มันจะเปลี่ยนนะ แล้วเราก็กดใช้ นี่ เปลี่ยนเป็นสีแดงนะทุกคน ส่วน ulti เนี่ยก็เป็นสีแดงนั่นเอง ประมาณนี้เลยนะ โอเค ลองคอมโบอีกรอบ นี่ และสุดท้ายเลยนะคะสำหรับท่าวาร์ปนั่นเอง
現世
นี่
すべきことない。
เฮ้ย สวยเอาเรื่องอยู่นะ
剣を葬る時ではない。
โอ้โห กลับมาบ่อแล้วยังมีแบบเอฟเฟกต์อยู่นะทุกคน สวยเลย และสำหรับใครที่ได้ลุ้นหรือว่าสุ่มสกินนี้ทุกคนได้กันหรือเปล่านะ ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ เสียกันไปกี่คูปองนะทุกคนสำหรับ Enjoy นี่คือแบบไม่ได้แล้วนะคะ หากชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Enjoy ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกแน่นอนนะคะ ยังเหลืออีกหนึ่งสกินของเรียวมะนะคะ ที่น่าจะอัปเดตเข้ามาในเร็วๆนี้สำหรับคลิปนี้ Enjoy ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ